หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งสำหรับวันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เหรียญต่างๆนะครับที่ มีโอกาส พุ่ง หลายเท่าตัว นะครับ ซึ่งอันเนี้ย มาจากสาเหตุหลักนั่นก็คือเรื่องของ การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ จะมีเหรียญอะไรบ้างกลุ่มไหนบ้าง วันนี้เราไปติดตามทีละเหรียญนะครับผมต้องย้ำนะครับว่า อาจจะมีไม่ได้ครบ บางคนรู้มากกว่าแต่ไม่เป็นไร เอามาตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่า มีข่าวไหน reference มีข่าวไหนอ้างอิงบ้าง นะครับเกี่ยวกับ ตัวของเหรียญพวกนี้นะครับก็ย้ำว่าประมาณนี้ โอเค กลุ่มแรก นะครับ กลุ่มนี้เป็นเหรียญ XRP นะครับเนื่องจาก XRP เนี่ยใครได้ดูกราฟวัน มีแนวโน้มเหมือนกันนะว่าจะบูรัน นะครับเพราะว่าเหมือนกับ ทรงกราฟเนี่ยกำลังตั้งแล้ว นะครับกำลังตั้งที่ XRP เนี่ย จะมีหลอดแท่งเขียวๆอีกหนึ่งรอบ เราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่หรอกนะครับมองขั้นต่ำว่าประมาณ หก อ่า ศูนย์จุดหกหกห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ อันนี้เป็นมองการมองขั้นต่ำ ทำไมผมต้องพูดถึง RIPPLE หรือ XRP นะครับมีข่าวอะไรที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้บ้างนะครับนั่นก็คือเรื่องของ อ่าการที่ RIPPLE เนี่ยตอนนี้ก็ จ่ายเงินนะครับผ่าน อ่าเขาเรียกว่ากองทุน Red Fund เนี่ย นะครับที่มาจาก ของกัมมาลาแฮร์ริสนะครับก็อาจจะเป็นบริจาคเป็นเหรียญให้กับคริปโตเคอเรนซี นะครับ เนาะมันก็เลยมีโอกาสนะครับเพราะว่าทาง RIPPLE เนี่ย ค่อนข้างชอบนะครับในฝั่งของ Democrat ค่อนข้างเยอะ นะฉะนั้น XRP เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะไปถึงตรงนี้ กลุ่มเหรียญที่สองคือ Ftt นะครับหรือ FTX ซึ่งตอนนี้ Ftt หรือ FTX เนี่ยเขา เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ อ่าถ้าเราได้ติดตามเนี่ยในช่วงของที่แซมโดนจับนะครับดำเนินคดีตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม เข้าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับคดีที่ เป็นคดีที่คนเฝ้าติดตามมากที่สุดนะครับแล้วก็อยากเห็นว่า เบื้องหลังเนี่ย FTX หรือแซมเนี่ยจะไปเกี่ยวกับพรรคการเมืองไหนเนาะ ผลปรากฏว่า จ่ายให้ทั้งสองด้านเลยนะครับ ทั้ง เดโมแครตกับ รีพับลิกัน นะครับ แต่ส่วนใหญ่ข่าวจะเน้น เดโมแครตค่อนข้างเยอะกว่านะครับ ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ข่าวเนี่ยเขามีการแจกให้ทั้งสองพรรคเลย ฉะนั้นเหรียญที่อยู่ในกลุ่มของ Ftt อ่า หรือ FTX เนี่ยจะมี Ftt หนึ่งเหรียญนะครับ มี BONK แล้วก็ตัวของ Luna Classic นะครับ อ่า ไม่ใช่ Luna Classic USTC นะครับ อาจจะมีตัวของตัวอื่นก็ได้นะครับ BONK Ftt นะ SOL เนาะ แล้วก็ตัวของ USTC นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดดูทรงจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหรียญ แอลคอย ตัวเล็กๆเนาะ ที่ ที่ดูแนวโน้มว่าจะเป็นแท่ง แท่งเขียวเนี่ย ยาวๆนะครับ นั่นก็คือตัวของ Ftt นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา สอง ดอลลาร์ แล้วก็ USTC ก็ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสองหนึ่ง ศูนย์จุดสองสอง แล้วเนาะ เมื่อวานก่อนก็ไปสู่ ศูนย์จุดสองสี่ ศูนย์จุดสองห้า เลยนะครับ ขยับพิดิกพร้อม Ftt เลยนะ เพราะเราก็พอรู้อยู่แล้วว่า อันนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับ Alameda Research ด้วยนะครับ ที่จะเป็นตัว <coughs> ตัวที่มีความเกี่ยวข้องกับ USTC นะครับ อันนี้คือกลุ่มเหรียญที่สอง กลุ่มเหรียญที่สามต่อมานะครับ นั่นก็คือกลุ่มของ Terraform Lab นะครับ ที่ผมเอาข่าวมาตอนกลางวันเนี่ยนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยนะ ก็จะเป็นเหรียญฝั่งของ Avax นะครับ เพราะว่าทาง Terraform Lab แล้ว Luna Foundation Guard เนี่ย ซื้อ Avax นะครับ ADA ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นคล้ายๆกับสินทรัพย์คงคลังไว้สำหรับทำการเป๊กนะครับ กับ ยู เอส ที กับ Luna ตอนนั้นนะครับ พอมันล่มไปก็เลยทำให้ทำให้ไอไอเหรียญ Avax เนี่ยยังยังค้างสต็อกเอาไว้อยู่นะครับ ผมก็เชื่อว่า Avax จริงๆเนี่ย ราคามันต้องไปได้มากกว่านั้นแล้ว ADA ด้วยนะ แต่ ADA เนี่ยผมไม่ได้ข่าวนะครับ แต่น่าจะมี ผมเคยเคยเห็นอยู่ใน Luna Foundation Guard อยู่นะครับ ดังนั้นตัวของ Luna Foundation Guard กับ ที เอฟ แอล เนี่ย มันก็จะมีเหรียญ Luna Luna สอง Luna C มีไหมนะครับ มีแต่ว่าไม่ได้เยอะนะ USTC ก็มีนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เกี่ยวกับ Terraform Lab เนี่ย ก็มี Avax ADA ตัวของ Luna Classic กับ Luna นะครับ Luna เราก็มี USTC ด้วยนะครับ หลักๆของ ที เอฟ แอล เนี่ย น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็จ่ายเงินให้กับนักการเมืองไหม ผมคิดว่าน่าจะจ่ายนะ เพราะดูจากนักการเมืองในมอนเตเนโกรนะครับ ที่เป็น สปาเรจิกนะครับ นั่นก็คือตัวของ ตัวของรัฐมนตรี นะครับ นายกรัฐมนตรีของมอนเตเนโกร นะครับก็ได้ซื้อตัวของ LUNA หรือ TERRA ด้วยฉะนั้น ถ้ามีข่าวออกมาแบบนี้คือโดคอนเนี่ยมีอิทธิพลใน ทางยุโรปนะครับแล้วก็มอนเตเนโกรเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับฉะนั้นผมเชื่อว่าน่าจะมีอิทธิพลกับ กลุ่มอื่นๆด้วยนะครับ ดังนั้นผมก็เชื่อว่า เหรียญในกลุ่มของ ที เอฟ แอล เนี่ยนะครับก็ น่าจะติดหนึ่งในนั้นนะครับก็เคยมีข่าวฉะนั้น ผมว่าถ้าเป็นเรื่องของพรรคการเมืองเนี่ยไม่น่ายากนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสายของ FTX เนี่ยน่าจะตรงกว่า นะครับเพราะว่าเธอ ที เอฟ แอล เนี่ยผมไม่ ไม่เคยได้ยินนะครับว่าบริจาคให้กับพรรคการเมืองไหนบ้าง นะครับต่อมาก็จะเป็นฝั่งของ Coinbase นะครับอันนี้ให้ทั้งสองพรรคเลยแล้วก็ Binance ด้วย นะครับ Coinbase เนี่ยตอนนี้ก็จะมีเหรียญ Mock นะครับเหรียญ Base นะเหรียญของเขาเลยนะครับฉะนั้น Coinbase ก็จ่ายนะครับสองทางแต่ว่าเหรียญเนี่ยมันยังไม่ ยังไม่ popular นะครับยังไม่ค่อยมีการวางซื้อขายในกระดานหลักๆมี Market Cap สูงๆมากนะครับแต่ก็น่าจับตามองนะครับอาจจะข้ามเลยก็ได้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ตัวของ นะครับ อ่า Binance Binance ก็จะมีเหรียญ บี เอ็น บี กับ Luna Classic นะครับ Binance นี่ก็เป็นตัวเป็นอีกกระดานหนึ่งที่ ที่น่าจะจ่ายทั้งสองพรรคแหละ นะครับคือช่วยเหลือเรื่องของการเลือกตั้งนะครับโดยเฉพาะฝั่งไหนที่เป็นฝั่งของคริปโตแท้ๆเนี่ย ฉะนั้นเราก็มองเรื่องเหรียญ บี เอ็น บี ไว้ด้วยนะครับ Luna Classic ก็อาจจะเป็นผลพลอยได้ นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับเราก็จริงๆมีคาเคนแต่คาเคนเนี่ยผมไม่ได้ข่าวนะครับ อ่าเราก็มันไม่ค่อยมีข้อมูลมันไม่ได้ดังมาก นะครับ ต่อมา ก็จะเป็นเหรียญ กลุ่มนะครับของ สายเทสลาอีลอนมัสก์อันนี้แน่นอนนะครับมีข่าวกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่า Dogecoin เนี่ยอาจจะพุ่ง ขั้นต่ำๆที่เราจะได้เห็นเนี่ย คือจุดศูนย์จุดสองดอลลาร์ในรอบนี้นะครับและ อาจจะไปต่อก็ได้ นะครับอาจจะไป ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ถ้าทะลุ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด ได้นะครับมีคนกล่าวไปประมาณสัก หนึ่งถึงสิบ ดอลลาร์เลยอันนั้นเราก็ว่ากันนะแต่ผมว่าไม่น่าจะถึงนะน่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย นะครับน่าจะเป็นราคานั้นก็จะมี ทั้ง Dogecoin ทั้ง Shiba นะครับจริงๆอ่ะฝั่งของ Ethereum ก็น่าจะมีนะครับแต่ผมไม่ ไม่ได้ตามข่าวตรงนี้นะครับ Ethereum ก็น่าจะไปอยู่แล้วเพราะว่า เขาดัน นะครับ เขา อ่า เพราะว่าเหรียญ Ethereum เนี่ยเป็นตัวดันเหรียญเล็กๆนะครับฉะนั้น Ethereum Foundation Guard เนี่ยก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองด้วย เหรียญของกลุ่มจัสตินซัน อันนี้น่าจะอยู่แล้วนะเส้นใหญ่ขนาดนั้นนะครับได้เป็น นายกรัฐมนตรีของรัฐเล็กๆรัฐหนึ่งด้วยนะครับคนนี้ตังเยอะแล้วก็มีอิทธิพลค่อนข้างสูง ฉะนั้นผมจะมองเหรียญไหนนะครับในกลุ่มของจัสตินซันก็น่าจะเป็นพวกซันด็อก นะครับแล้วก็เป็นพวก อ่าเหรียญอะไรพวกเนี้ยนะ อาจจะมีเหรียญมีมที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับมีมของ Doge ก็อย่างเช่น Nero นะครับ The First Nero อะไรอย่างนี้ ส่วนเหรียญฝั่งของอีลอน มัสก์นะเราก็บอกไปแล้วนะครับว่าเออแกเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์อยู่ เนาะฉะนั้นมอง Dogecoin Shiba แน่นอนนะครับ The First Nero แล้วก็ Nero on Ethereum นะครับ เราก็มีเหรียญกลุ่มอื่นๆอีกอย่างเช่น Floki นะครับ โอ้เยอะเยอะเยอะเลยนะครับของอีลอน มัสก์เนี่ย โดยเฉพาะ Doge เนี่ยก็น่าสนใจนะครับเราก็จะมีหลายเหรียญที่อย่างเช่นเหรียญมีม นะครับที่เข้ากระดานไปแล้วเหรียญ TokenFi อะไรอย่างเงี้ยนะแต่หลักๆก็น่าจะมาสองแกนแหละคือ Doge กับชิบะก่อน นะครับแล้วเหรียญเล็กๆอย่าง Baby Doge อย่าง Turbo อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เข้ามาทีหลังเนี่ย อาจจะเป็นตัว ตัวส่งราคานะครับที่จะทำให้เหรียญหลักๆตัวใหญ่ๆเนี่ยไปนั่นเองนะครับ หลักๆเนี่ยผมก็ได้ข่าวประมาณนี้แหละนะครับจริงๆมันก็แทบทุกที่นะครับที่จะต้องจ่ายนะ นะครับสนับสนุนพรรคการเมืองสนับสนุนพรรคที่ตัวเองชอบหรือไม่ก็บาง บาง เครือบางบริษัทเนี่ยก็ได้ทั้งสองทางเลยนะครับ เนาะก็ประมาณนี้นะครับก็จับตาดูหลักๆ XRP กลุ่มมีมของอีลอน นะครับมีมของจัสตินซัน นะครับ เราก็เหรียญกลุ่มของ FTX นะครับก็อาจจะมี Ftt มี BONK SOL ดูก่อนนะนะครับน่าจะเป็น Ftt กับ BONK นะครับ USTC นะครับกลุ่มของ Formlab ก็มี Luna LUNA Classic Avax ADA หรือ Cardano นะครับที่จะพ่วงเข้าไปด้วยเนาะ ก็หลักๆประมาณนี้มีของ Coinbase อีกนะครับแต่ว่า Coinbase มันยังไม่ติดท็อปบน นะก็ขอพิจารณาไว้ก่อนนะครับแต่ว่า กระแสหลักๆที่ผมบอกประมาณนี้น่าจะพุ่งน่าจะมูลเลย นะครับบางตัวเนี่ย นะครับอะไรที่เป็นเหรียญลูกของเขาก็น่ะบางตัวก็น่าจะมูลขึ้นไปได้นะครับอย่างเทอร์โบก็มูลไปได้ นะอย่าง Baby Doge ก็ขึ้นดีขึ้นแรงด้วยนะครับมี Dogecoin ก็ขึ้นมาดีเลยโมเมนตัมมาดีมากๆนะก็แจ้งไว้ประมาณนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเฝ้าติดตามนะครับว่า เหรียญกลุ่มเหล่านี้ ก่อนการเลือกตั้งวันที่ห้าพฤศจิกายนเนี่ย น่าจะ go to the moon นะครับ น่าจะพุ่งแรงด้วยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ ผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับเหรียญตัวเล็กๆนะครับ ส่วน Bitcoin กับ Ethereum เนี่ย ก็มองหลักๆก็คือ อ่า เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่นสี่พัน นะครับ แต่หลักๆเนี่ยคือ เจ็ดหมื่น นะครับ แนวต้านนี้เลย ไม่ผ่านก็คือทุบ Ethereum คือ สองพันแปดร้อย นะครับ ถึง สามพันหนึ่งร้อย นะ ผมก็มองไว้ประมาณนี้ ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ผ่านที่ สามพันหนึ่งร้อย ก็คือทุบนะครับ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย พอรู้แล้วล่ะ นะ อันนี้ผมดูจากเส้นนะครับ ดูจากทางเทคนิคอะไรอย่างนี้นะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ค่อยๆติดตามกันนะครับ ผมว่ามาแน่นะครับ เหรียญมีมเหรียญอะไรที่มันที่มันมันไม่ใช่จังหวะตลอดปี มันอาจจะเป็นจังหวะในปีในช่วงนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นการพุ่งแรงเพื่อจะลงเนาะ ผมก็เชื่อประมาณนั้นนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ และสำหรับวันนี้เราก็มีกลุ่มทั้ง Mission New Moon วี ไอ พี อ่า ไม่ใช่ Mission อ่า Amazing อ่า Amazing Rich New Moon Coin นะครับ กลุ่มของ Luna XRP กลุ่มของพวกกลุ่มของพวกเหรียญมีมอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีนะ เราทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วสำหรับวันนี้เราก็หวังว่าหนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่ง เราจะมูนไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ